ตอนที่สิบหก ร่วมงานกันสำเร็จ ใกล้จะถึงเวลาอาหารกลางวันแล้ว แต่เสี่ยวตงและคุณหนูของนางกลับแต่งตัวเตรียมออกจากจวน เมื่อพ้นประตูจวนมาแล้ว เสี่ยวตงก็เอ่ยถามขึ้นอย่างไม่ไว้วางใจ คุณหนูเจ้าคะ วันนี้มีคนเชิญพวกเราไปกินข้าวจริงหรือ หนานกงอี้เอ๋อตอบ ใช่แล้ว พี่อู่เยว่กล่าวเช่นนี้ไม่ผิดแน่ และจำไว้ ต่อไปถ้าข้าแต่งกายเป็นบุรุษ เจ้าต้องเรียกข้าว่าคุณชาย เข้าใจไหม เสี่ยวตงได้แต่เบะปากคิดในใจว่า เห็นอยู่ว่าคุณหนูเป็นสตรีผู้หนึ่ง แต่เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงสภาพชีวิตในปัจจุบัน จึงต้องแต่งกายเป็นบุรุษออกหาเงิน นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นางเลื่อมใสเป็นอย่างมาก ทว่าใบหน้าอันงดงามเช่นนี้ของคุณหนูดึงดูดความสนใจของผู้คนมากเกินไป ต่อไปนางควรจะทำเช่นไรดี ในระหว่างที่เสี่ยวตงกำลังบ่นอยู่ในใจ พวกนางก็เดินมาถึงหอจุ้ยเซียงแล้ว อาเป้าผู้ซึ่งรออยู่หน้าประตู เมื่อเห็นคุณชายชิงก็รีบพาเข้าห้องรับแขกพิเศษของหอจุ้ยเซียง เมื่อหนานกงอี้เอ๋อเดินมาถึงประตู ก็พบว่าอู่เยว่เปิดประตูไว้ให้แล้ว จึงส่งยิ้มให้นางอย่างเบาใจ ครั้นเดินเข้ามาก็พบว่าภายในห้องนี้มีผู้ชายผู้หนึ่งอยู่ด้วย เขาแต่งกายด้วยชุดสีเทา และพยักหน้าให้นางราวกับส่งสัญญาณให้นางนั่งลง รูปโฉมของหนานกงอี้เอ๋อทำให้เกิดคลื่นระลอกหนึ่งเพียงเล็กน้อยในดวงตาของชายผู้นี้ ในขณะที่นางกำลังจะค้นหาความหมายที่ซ่อนอยู่ข้างใน ชั่วพริบตาร่องรอยนั้นก็สลายหายไปทันที หนานกงอี้เอ๋อคิดว่า คาดว่าท่านนี้คงเป็นคนเบื้องบนที่อู่เยว่เคยบอกไว้กระมัง ดูแล้วคงเป็นผู้ที่มีความสามารถ บุคลิกนั้นดูสง่างาม แววตาราวกับสามารถมองทะลุเข้าไปในจิตใจได้ ท่าทางคาดเดายากเสียจริง นางมีลางสังหรณ์ว่าชายผู้นี้ไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน ถึงอย่างไรนางก็ไม่ใช่คนที่ยอมโดนรังแกเช่นกัน ดังนั้นหนานกงอี้เอ๋อจึงเป็นฝ่ายแนะนำตนเองก่อน
ข้าน้อยชิงอีเฟิง ไม่ทราบว่าท่านมีนามว่าเช่นไร
จูเก๋อเฉินกล่าวว่า
ข้ามีนามว่าจูเก๋อเฉิน เรื่องใหญ่ในหอจุ้ยเซียงมีข้าเป็นคนออกหน้า
หนานกงอี้เอ๋อกล่าวว่า
ที่แท้ก็เป็นพี่จูเก๋อ บุคคลที่มีความสามารถอันดับหนึ่งนั่นเอง ข้าอยากพบท่านมานานแล้ว วันนี้ได้เจอช่างมีชื่อเสียงสมร่ำลือจริงๆ
จู่ๆ จูเก๋อเฉินก็ยิ้มขึ้นมาพร้อมกล่าวว่า
น้องชิง ได้รับการชื่นชมจากเจ้าเช่นนี้ ข้ารู้สึกยินดีเหลือเกิน วันนี้ข้ามาที่นี่เพื่อเชิญเจ้ามากินข้าว เรื่องการค้าค่อยคุยกันทีหลังเถิด
ดังนั้นอู่เยว่และตงหว่าเด็กรับใช้ของชิงอีเฟิงจึงนั่งลงกินข้าวด้วยกัน จูเก๋อเฉินเทเหล้าลงในแก้วของตนและของอีเฟิง ส่งให้อีเฟิงพร้อมกล่าวว่า
แก้วแรก สำหรับการขอบคุณที่น้องชิงให้เกียรติมากินข้าวมื้อนี้กับข้า
กล่าวจบก็ยกดื่มจนหมดแก้ว ชิงอีเฟิงไม่มัวรอช้าจึงยกดื่มหมดเช่นกัน แต่ไม่คิดว่าจูเก๋อเฉินจะเทเหล้าให้อีก พร้อมกล่าวว่า
แก้วที่สอง สำหรับการขอบคุณที่น้องชิงทำให้หอจุ้ยเซียงกลายเป็นหอคณิกาที่โดดเด่นที่สุดในแคว้นเอ้าอวี้ภายในชั่วข้ามคืน
แล้วก็ยกดื่มหมดอีกเช่นกัน ชิงอีเฟิงทำได้เพียงยกดื่มต่อเท่านั้น นึกไม่ถึงว่าจูเก๋อเฉินจะยังเทเหล้าให้อีกพร้อมกล่าวว่า
แก้วที่สาม สำหรับต้อนรับน้องชิงและจูเก๋อเฉินในการร่วมกันดูแลหอจุ้ยเซียงแห่งนี้
จากนั้นก็ยกดื่มจนหมดอีกเช่นกัน ชิงอีเฟิงรู้สึกสับสน ไม่ใช่บอกว่ากินข้าวไม่คุยเรื่องการค้าหรอกหรือ เหตุใดผ่านไปไม่นานเรื่องที่คุยถึงเป็นเช่นนี้ไปได้เล่า อู่เยว่ที่นั่งอยู่ด้านข้างจึงสะกิดนาง เพื่อเตือนให้นางดื่มเหล้าแก้วนั้นให้หมด ชิงอีเฟิงได้สติรีบยกดื่มหมดแก้วเลียนแบบจูเก๋อเฉิน จูเก๋อเฉินกล่าวต่อว่า
น้องชิงเป็นคนตรงไปตรงมาเสียจริง เช่นนั้นเรื่องการร่วมงานกับข้าจะให้เจ้าเป็นแม่งาน ส่วนแบ่งพวกเราต่อจากนี้ แบ่งเป็นสี่ส่วนกับหกส่วน ของเจ้าสี่ส่วน ของข้าหกส่วน เช่นนี้น้องชิงมีข้อสงสัยหรือไม่
แน่นอนว่าชิงอีเฟิงไม่มีทางเห็นด้วย นางกำลังคิดว่าแบ่งเป็นสองส่วนกับแปดส่วนนางก็พอใจมากแล้ว ไม่คิดว่าจูเก๋อเฉินจะใจกว้างถึงเพียงนี้ แบ่งเป็นสี่ส่วนกับหกส่วนเชียวหรือ อีเฟิงกล่าว
พี่จูเก๋อเกรงใจเกินไปแล้ว ข้าน้อยน้องชิงไม่มีข้อโต้แย้งอันใดหรอก
จูเก๋อเฉินจึงกล่าวต่อว่า
ต่อไปก็ฝากน้องชิงดูแลหอจุ้ยเซียงแห่งนี้ด้วย ข้ายังมีกิจการที่อื่นอีก บางครั้งก็อาจจะยุ่งจนมาไม่ได้
ชิงอีเฟิงกล่าวอย่างมั่นใจ
พี่จูเก๋อวางใจเถิด ข้าน้อยชิงจะทำให้หอจุ้ยเซียงก้าวขึ้นไปทีระดับ
ทั้งสองดื่มเหล้ากันด้วยท่าทางที่ผ่อนคลาย บรรยากาศบนโต๊ะอาหารจึงเปลี่ยนไปเป็นมีชีวิตชีวามากขึ้น ทันใดนั้นทั้งห้องก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เป็นภาพของบุคคลมากความสามารถทั้งสองที่มีอุปนิสัยลักษณะใจคอตรงกัน กำลังพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองต่อกัน หลังจากดื่มกินกันจนอิ่มแล้ว จูเก๋อเฉินก็ขอตัวลา เหลือเพียงแต่อู่เยว่ ตงหว่า และหนานกงอี้เอ๋อ เมื่อหนานกงอี้เอ๋อกินเสร็จแล้ว ก็พบความลับเล็กๆอย่างหนึ่ง นางโบกมือไปมาหน้าอู่เยว่พร้อมกล่าวว่า พี่อู่เยว่ คนเขาเดินไปไกลแล้ว ท่านพี่ควรเก็บสายตากลับมาได้แล้ว อู่เยว่ถึงได้สติ มองค้อนนางอย่างเขินอายแล้วตอบกลับ เจ้าเด็กคนนี้ ติดค้างเจ้าแล้วกระมัง หนานกงอี้เอ๋อจึงกล่าวว่า พี่อู่เยว่มาว่าข้าไม่ได้นะเจ้าคะ ใครใช้ให้ท่านออกตัวชัดเจนถึงเพียงนี้ ขอเพียงตาไม่บอดก็มองออกทันทีว่าท่านมีใจให้พี่จูเก๋อ อู่เยว่กล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่า ที่เขากล่าวว่า บุปผามีใจ ธาราไร้ไมตรี บุปผานั้นคือข้ากระมัง จนถึงตอนนี้ข้ายังไม่เข้าใจจิตใจของเขาเลย หนานกงอี้เอ๋อกล่าว พี่อู่เยว่อย่าเศร้าใจไปเลย ข้าดูแล้วพี่จูเก๋อเป็นคนเข้าใจง่าย เพียงแต่ตอนนี้เขาไม่อยากคบหากับหญิงคนใด บุรุษมักเอาเรื่องงานเป็นเรื่องสำคัญ ท่านพี่ทั้งสาวทั้งงดงาม ยังกลัวว่าจะไม่ได้แต่งออกจากเรือนอีกหรือ อู่เยว่จึงกล่าวว่า ข้าอยู่มาสองทศวรรษแล้ว เอาที่ไหนมาสาวกัน คนที่ยังไม่ได้แต่งออกไปเช่นข้าถือเป็นสาวแก่แล้ว แต่เพื่อเขาข้าจึงรอมาถึงห้าปี แม้ว่าต้องรอไปทั้งชีวิตข้าก็ยินดี เมื่อหนานกงอี้เอ๋อได้ฟังก็รู้สึกประหลาดใจ ไม่คิดว่าอู่เยว่จะมีความรักที่แอบซ่อนไว้เช่นนี้ เพียงแต่ตลอดหลายปีมานี้จูเก๋อเฉินไม่รู้เลยแม้แต่น้อย แต่ตีให้ตายหนานกงอี้เอ๋อก็ไม่เชื่อว่าจูเก๋อเฉินจะไม่รับรู้ความรู้สึกที่อู่เยว่มีให้ ความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวในเวลานี้คือ ชายผู้นี้กำลังแกล้งโง่ หนานกงอี้เอ๋อกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นท่านเผยความรู้สึกกับเขาหรือยัง อู่เยว่กล่าวว่า ในแต่ละครั้งเขาคุยกับข้าไม่เกินสองประโยคก็เร่งจากไป ข้าจะหาโอกาสใดมาพูดได้กัน เมื่อได้ฟังเช่นนั้น หนานกงอี้เอ๋อก็รู้สึกได้ว่าจูเก๋อเฉินเป็นคนที่น่าสนใจ นางกล่าวต่อว่า ข้าคิดว่าพี่จูเก๋อเพียงแต่กลัวว่าการที่ท่านเผยความรู้สึกกับเขาจะทำให้เขาไม่มีหนทางปฏิเสธ ดังนั้นจึงไม่ให้โอกาสท่านได้พูดกระมัง อู่เยว่ส่งสายตาแห่งความหวังพร้อมกล่าวว่า น้องอี้เอ๋อเป็นเช่นนั้นจริงหรือ หนานกงอี้เอ๋อตอบ ข้าเดาว่าหากไม่ใช่ก็ใกล้เคียง ไม่สู้ครั้งหน้าพี่อู่เยว่เจอเขาก็ลองดูเถิด อู่เยว่รำพึน แต่ทำเช่นนั้นมันน่าขายหน้าเหลือเกิน หนานกงอี้เอ๋อกล่าว ความรักต้องใช้ความพยายามของตนเอง ท่านมัวแต่อายอยู่เช่นนี้ เมื่อใดจึงจะสมหวังกันเล่า หากรักก็ต้องบอกออกมาดังๆ อู่เยว่จึงกล่าวว่า นี่ต้องใช้ความกล้าจริงๆ โดยเฉพาะต้องเผชิญหน้ากับคนที่ตนเองรัก ก็ยิ่งต้องใช้ความกล้ามากขึ้น แต่หลังจากได้ฟังคำพูดที่น้องสาวชี้แนะ ข้าก็รู้ว่าต้องทำสิ่งใดต่อไป หนานกงอี้เอ๋อกล่าวต่อ นี่สิถึงจะเป็นพี่อู่เยว่ของข้า ครั้งหน้าจูเก๋อเฉินยังหาข้ออ้างจากไป ท่านก็ดึงเสื้อเขาไว้ ดูซิว่าเขาจะหนีเช่นไร พูดจบอู่เยว่และเสี่ยวตงก็หัวเราะออกมา เสี่ยวตงเอ่ยขึ้น คุณหนู หากทำอย่างที่ท่านบอก คาดว่าจูเก๋อเฉินคงรู้ตัวว่าถูกพี่อู่เยว่สารภาพรัก ครั้งต่อไปเมื่อเจอพี่อู่เยว่ เขาคงได้แต่กลัวจนวิ่งเตลิดไป หนานกงอี้เอ๋อกลอกตามองเสี่ยวตง นางเพียงแต่ให้พี่อู่เยว่เดินหน้ารุกเท่านั้น เป็นวิธีที่ช่วยไม่ได้แต่ได้ผลลัพธ์ดีที่สุด อู่เยว่หยุดหัวเราะกล่าวว่า พวกเจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องในชีวิตของข้า ชีวิตของเฉินข้าเข้าใจที่สุดแล้ว เรื่องระหว่างข้ากับเขาต้องมีสักวันที่ได้พบคำตอบ พวกเรามาเข้าประเด็นของวันพรุ่งนี้เถิด เถ้าแก่ชิง หนานกงอี้เอ๋อทำหน้าอย่างจนปัญญา นางเป็นเพียงหุ้นส่วนเท่านั้น แต่คำเรียกเถ้าแก่ชิงช่างไม่คุ้นหูเสียจริง จากนั้นทั้งสองคนจึงเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องต่างๆของหอจุ้ยเซียง อย่างไรก็ตาม หนานกงอี้เอ๋อยังมีอีกเรื่องหนึ่งในวันนี้ที่ยังทำไม่เสร็จ ถ้าไม่ใช่เพราะอาเป้าขึ้นมาเร่ง นางคงลืมไปแล้วว่าต้องอยู่เป็นเพื่อนบรรดาหญิงสาวเหล่านั้น เงินทองนี้หาได้ไม่ง่ายเลยจริงๆ หากไม่ใช่เพื่อร่วมงานกับหอจุ้ยเซียง ตีให้ตายนางก็ไม่มีทางอาศัยรูปโฉมมาหากินแน่ แต่เพราะรูปโฉมนี้มิใช่หรือที่ทำให้นางบรรลุถึงเป้าหมาย อีกทั้งยังได้ส่วนแบ่งจากกิจการนี้ไปถึงสี่ส่วนถือว่าไม่ขาดทุน กิจการหอจุ้ยเซียงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง มีรายได้ต่อวันประมาณหนึ่งหมื่นตำลึงเป็นอย่างต่ำ ซึ่งเป็นกำไรมากโขทีเดียว สองวันหลังจากนั้น นกพิราบของอู่เยว่ก็ส่งจดหมายมาบอกให้นางเตรียมภาพวาดพู่กัน ข่าวปล่อยออกไปแล้ว นางมีเวลาหนึ่งเดือนที่จะต้องวาดให้ได้อย่างน้อยสิบภาพ ถึงเวลานั้นจะเป็นการประมูลงานของนาง ตอนที่หนานกงอี้เอ๋อได้รับข้อความก็ตกใจจนพูดไม่ออก พี่อู่เยว่ช่างวางแผนเกินไปแล้ว ไม่นึกเลยว่าจะถือโอกาสใช้ประโยชน์จากนาง อย่างไรก็ตามนางไม่มีวิธีอื่นใดอีก คำพูดที่กล่าวออกไปแล้วหนานกงอี้เอ๋อไม่สามารถทำลายชื่อเสียงของหอจุ้ยเซียงได้ ยิ่งตอนนี้นางถือเป็นหนึ่งในเจ้าของกิจการ เพียงแค่ทุ่มเทเวลาไปกับภาพวาดเท่านั้น หนึ่งเดือนสิบภาพ สำหรับนางถือว่าเหลือเฟือ ถึงเวลานั้นนางก็จะมีเงินในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นเช่นกัน ครึ่งเดือนผ่านไป หนานกงอี้เอ๋อได้วาดภาพออกมาถึงห้าภาพ แม้แต่เสี่ยวตงที่ไม่เข้าใจด้านงานนี้ยังตะลึงซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับผลงานของคุณหนู อย่างไรแล้วก็ไม่สามารถตำหนิเสี่ยวตงได้ที่แสดงท่าทางตกใจจนเกินพอดี เพราะจริงๆแล้วคุณหนูของนางนั้นเก่งเกินไป ภาพเหล่านี้ถูกวาดออกมาจนดูราวกับมีชีวิต แต่บทกลอนนั้นเสี่ยวตงยังไม่สู้เข้าใจนัก นางรู้เพียงแต่ว่าตัวอักษรเขียนออกมาได้ดีมาก หนานกงอี้เอ๋อนั่งพักบนเก้าอี้ มองไปยังเด็กรับใช้ที่กำลังตกใจจนตะลึงก็ทำได้แต่เพียงส่ายหัว ตัวนางในยุคปัจจุบันนั้นเป็นหญิงสาวที่มีความสามารถ มีชื่อเสียงในทศวรรษที่ยี่สิบเอ็ด ความสามารถทางด้านนี้สำหรับนางแล้วถือว่าชำนาญจนคล่องมือ แต่บทกวีของยอดหญิงในยุคโบราณนั้นหนานกงอี้เอ๋อไม่ถนัดเอาเสียเลย อย่างไรก็ตามในสมองของนางกลับเต็มไปด้วยบทกวีทองคำของหลี่ไป๋ ตู้ฟู่ และหลี่ชิงจ้าว ใครใช้ให้นางเกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวยกันเล่า ตั้งแต่เล็กต้องโตมากับการท่องบทกวีห้าร้อยบท ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นกู้ฉินหมากล้อมตำราและการวาดภาพ นางเก่งมาตั้งแต่เด็กแล้ว ทั้งยังผ่านการหล่อหลอมกล่อมเกลาจากโรงเรียน นางจึงสามารถท่องบทกวีของเหล่าคนดังได้จนคล่องปาก เสี่ยวตงกลับรู้สึกแปลกใจ ติดตามคุณหนูมาตั้งแต่นางยังเล็ก ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคุณหนูมีความสามารถถึงเพียงนี้ หรือว่าก่อนหน้านั้นคุณหนูตั้งใจปิดบัง ต้องใช่แน่ๆ แต่เหตุใดคุณหนูจึงไม่ยอมบอกแม้แต่นางเล่า เมื่อเสี่ยวตงนึกขึ้นมาได้ก็ได้แต่แอบหัวเราะอยู่ในใจ คุณหนูของนางคงถือว่านางเป็นคนสนิทแล้ว มิเช่นนั้นตอนนี้คงไม่ยอมให้นางรู้ อีกทั้งไม่ว่าจะออกนอกจวนหรือทำการค้า คุณหนูก็ล้วนนำนางไปด้วย ไม่ได้ถือว่าเป็นคนนอกแล้ว นางเป็นเพียงสาวใช้คนหนึ่งที่ไม่เคยได้รับความสำคัญถึงเพียงนี้มาก่อน อีกทั้งแม่นมของคุณหนูคาดว่าตอนนี้ก็คงยังไม่รู้ เสี่ยวตงตัดสินใจแล้วว่าในอนาคตไม่ว่าคุณหนูจะกระทำการสิ่งใด นางสาบานว่าจะติดตามคุณหนูไปทุกแห่ง